แล้วพี่น้อง ทำงานเหมือนเดิมจ้ะ วันนี้ก็มาทำความสะอาดโรงเรียนอนุบาลเป็นวันแรกนะคะเนาะที่จริงโรงเรียนอนุบาลเปิดได้สองมื้อแล้วล่ะมื้อนี้มื้อมื้อที่สาม อีนางกับหมู่ที่จริงจะต้องมาทำความสะอาดโรงเรียนไอ้ร้อยอนุบาลตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละเด้แต่ว่าพากันลืมพากันอัน บ่แม่นว่าพาบ่แม่นว่าพากันลืมดอกพี่น้องแต่ว่า คิดว่าโรงเรียนอนุบาลมันเปิดวันจะไอ้วันมันมันเปิดวันที่หนึ่ง วันนี้วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดเนาะจ้ะคิดว่าโรงเรียนอนุบาลมันเปิดวันที่หนึ่งแต่เปล่า โรงเรียนอนุบาลเปิดตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าพี่น้อง <laughs> เมื่อวานหัวหน้าหัวหน้าไปหาอยู่โรงเรียนอยู่ตรงเฮ็ดงานถามว่าเป็นหยังพวกเธอคือบ่ไปทำความสะอาดโรงเรียนอนุบาลกันมื้อนี้ว่าซั่นเด้ <laughs> แต่หัวหน้าก็บ่ได้ว่าหยังดอก คิดว่ามันเปิดวันที่หนึ่งเว้ย ก็เลยบ่ได้ไปมื้อนี้ก็เลยมาทำความสะอาดโรงเรียนอนุบาลแต่เช้า เข้างานหกโมงคือเก่าล่ะพี่น้อง อากาศครึ้มอีกแล้วพี่น้องค่ะฝนตกฝนรินอีกแล้วนี่ อีนางยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าอยู่ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบโมงละ แต่เดี๋ยวอีนางไปกินอยู่อันโรงโรงเรียนเอากำลังจะขับรถไปโรงเรียนเนาะค่ะเนาะมันมันมันก็บ่ไกลกันดอกพี่น้องแต่ว่าขับรถไปมันจะสะดวกกว่า ขับรถไปสะดวกกว่าจ้ะ อืม มื้อนี้แล่นสองงานอีกคือเก่าจ้ะพี่น้อง เลิกงานจากตรงนี้แล้วก็ ขับไป ทำงานที่ร้านอาหาร เมื่อวานนี้ขายของดีช่วงแลงช่วงจะปิดร้านลูกค้ามาซื้อตอนแรก จนถึงห้าโมงเนาะ สี่โมงกว่าเกือบห้าโมงเพิ่งขายได้สองพันสองพันสาม แป๊บเดียวขึ้นเป็นเจ็ดพันลูกค้ามา <laughs> ที่จริง ที่จริงขับรถไปจอดข้างบนก็ได้เด้แต่ว่า ขี้คร้านจอดมันตรงนี้ล่ะ แล้วก็ย่างขึ้นไปเอา หรือว่าจะขับไปจอดข้างบนดีวะมันก็บ่ค่อยมีเด็กน้อยนะข้างบนนะ เออ โรงเรียนโรงเรียนยังบ่ทันเปิด โรงเรียนยังไม่ทันเปิดขับไปจอดข้างบนดีกว่าขี้คร้านย่างฝนมันตก ครูเขาบ่ว่าดอกเพราะว่าโรงเรียนมันทันเปิด มันมีแต่เด็กน้อย เอส เอฟ โอ ที่ว่าพ่อแม่เขาเอามาฝากให้เลี้ยง เพราะว่าเขาต้องไปเฮ็ดงานนะนะ มาซื่อๆก็มีเด็กน้อยแค่บ่กี่คนหรอวะคิดว่า แต่ว่าอีนางก็บ่ได้จอดตรงลานสนามเด็กเล่นนะนะบ่ได้ไปจอดตรงข้างล่างอีนางขึ้นไปจอดข้างบน อืมขับขึ้นไปโลดบ่รู้ว่าเขาจัดตรงจัดโต๊ะกันหรือยัง จอดไว้ตรงนี้ ไปไปทำงานกันพี่น้องก่อนเฮ็ดงานกันอีนางก็จะไปกินข้าวก่อน